สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง มีนาคมนะคะ คุณได้ เก้าคทากับหัว ส่วนเขาเป็น สามคทา ก็คทาทั้งคู่นะคะ อาจจะมีpassion เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังคุกรุ่นอยู่ในเรื่องของเออความขัดแย้งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มันจะมีการสื่อสารที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ communicate clearly แล้วก็ engagement นะ หมายถึงการคืนดี การหันหน้าเข้าหากันนะคะ การปรองดองกัน ถ้าใครยังไม่เคยมี commitment เลยเมย์ก็มองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะอาจจะมีการมาสารภาพรักบอกรัก แล้วก็เหมือนกับต้องการที่จะได้ commitment ก็คือจะมีคนมาขออะค่ะ ขอเป็นแฟน ขอหมั้นหมาย ขอแต่งงานอะไรแบบเนี้ยแบบชัดเจน แล้วก็จะมีการสมหวังเกิดขึ้นด้วย มีคนลดกำแพงในใจลง แล้วก็มีคนที่อยากที่จะมองถึงอนาคตระยะยาวนะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้าโกรธกันมองว่าน่าจะสามารถปรับความเข้าใจได้ แล้วก็ไปกันต่อข้างหน้านะคะ